สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในรายการ s1muliar นะฮะแล้วก็อยู่ในเกม Minecraft ใช่ไหม
ครับ
วันนี้เราทำอะไรดี เป็น part แรกนะไม่ใช่
สร้างบ้าน
part แรกดีเรียกว่าอะไรดีเหมือนไม่มีคลิปจะลงอ่ะแล้วก็มาทำ Minecraft เพราะว่าไม่รู้จะเล่นอะไรละ หรือว่าเราจะทำเป็น part ดีวะจิ
แล้วแต่
แล้วแต่เลยเหรอ
เออแล้วแต่
อันนี้กูต้องคิดใช่ไหม
ใช่แล้วแต่
เดี๋ยวรอดูลมตอนจบคลิปดีกว่าถ้ามันติดใจก็ทำเป็น part ไปเลย ถ้าไม่ติดใจก็ ไม่รู้ก็ลงคลิปอะไรละ กูได้บล็อกมาแล้ว ได้ crafting table แล้วจีโหรวดเร็ว speedrun มาเนี่ย
เอาดิจะจบเลยไหมล่ะ
อ่ะ เอาหายไปเลยหายไปเลยจี
มึงไม่ได้วางอ่ะ
ไม่กูวางมาแล้วเว้ย ขอคาแป๊บ ป่าเราไปขุดหิน มา ดูตัดต้นไม้ให้จีไปขุดหินเลย
ได้
พอของเราพร้อมแล้วเราไปหาที่สร้างบ้านดีกว่า
เฮ้ยปีดรันไปเลย
ปีรันเลยเหรอแบบ part เดียวจบเลยเหรอ
เออ
Ender Dragon เลย part เดียว
เออ
เดี๋ยวกูย้ายของไปไว้ในบ้านแป๊บ ไม่ใช่บ้านมันเรียกว่าอะไรวะ บ้านเช่าเหรอ
ถ้ำ
บ้านเช่า
เดี๋ยวมึงเหรอ
สร้างดาบรอเลยจิเฮ้ยไม่ ต้องดาบหินแล้ว ตอนนี้เราเข้าสู่ยุคหินแล้วว่ะ โหรวดเร็วรวดเร็ว
ไปอยู่
เจอแล้วเหรอ
ยังหาอยู่
อ๋อ กูได้เจอแล้ว เอาว่ากูเข้าสู่ยุคหินแล้ว เราจะ speedrun จริงๆเหรอเนี่ย ขอข้าววัวแบบ ขอเนื้อหน่อย แล้วกูได้ต้นคริสต์มาสมาด้วย อ๋อไม่ใช่ต้นคริสต์มาสเลยวะ
ต้นคิดว่าต้นอะไรวะ
ไม่รู้มันเป็นหญ้าเว้ยเหมือนต้นคริสต์มาสเลยอ่ะ มึงจำได้เหรอบ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้
เอา จีไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย กูต้องไปไล่หามึงเนี่ยเดี๋ยว
พังไม่โหลดอ่ะ
มึงได้ขึ้น
ต้นไม้มีครึ่งต้น
โอ้ไอ้นี่ใบไม้แม่งหรอเอ้ยเจออุ้ยเจอถ่านว่ะ เฮ้ยเวอร์ชันนี้ถ่านมันเปลี่ยนรูปร่างนะ เปลี่ยนไอคอนนะจิ
ใช่ ใช่มันอัปเดต
ดูดิแม่ง มันดูเร็วไลท์กว่าเดิมเปล่าวะ มันก็เลี่ยนไปดีอะ โอ้เราจะได้ท็อตแล้วอ่ะ เฮ้ย speedrun ยิงเนี่ยเอาจริงดิ ได้แน่ๆได้
หาหมู่บ้าน
part เดียวจบเลย แบบคลิป1 ชั่วโมงไง ตัวแค่10 นาทีก็ไหววะ
เปิดว่ะ
ต้นคิดมาอีกอะ
อืม
จีแย่แล้วมาบ้านเร็วตอนนี้บ้านกูแต่งเติมแบบสุดยอดเลยนุ้ย
อะไร คุณเหลือสองหัวใจแล้วเนี่ย
มึงทำอะไรมาวะ
ตกเขา
เฮ้ยนี่ เอาว่า เราตัดคลิปแล้วก็ไปหากันให้เจอกันไหมแล้วค่อย
เอาดิ
ไอต่อเฮ้ย
ได้
creeper เฮ้ย creeper จี creeper no no no
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
เคยได้ยินไหม So we back in the mic got a peak and swinging from side to side อ่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่ต้องต่อ
เนี่ยเจอเตียงด้วยเนี่ย
เฮ้ยขุดมาเลย
ก็มาที่หมู่บ้านดิเฮ้ย
โอเคโอเค งั้นกูตัดคลิปก่อนนะ โอ้นี่มัน adventure ตอนกลางคืน part แรกก็มาตอนกลางคืนเหรอ adventure ตอนกลางคืนก็เลยจะสร้างบ้านชิวๆเนี่ย
ซ้ายดูซ้ายซ้าย
โอ้ยโหจี
ซ้าย
กูเจอโอ้
อะไร
obsidian แล้วโอ้โห iron nugget อะจี
เดี๋ยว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 
fire charge flint อะ obsidian อะ
ประตูนรกเหรอประตูนรกเหรอ
เอ
เฮ้ยบอก
อมีนาฬิกาด้วยจี นาฬิกาโดเรมอน
พิกัดมาพิกัด พิกัดพิกัด
มันดูจากนาฬิกาได้เหรอ
บอกพิกัดมาเดี๋ยวไป
อ๋อ โอ้เจอแล้วโอ้โห เป็นไงจีดู
ก็ต้องมาตรงนี้อยู่ดีอ่ะประตูนรกอ่ะ
เราต่อเลยไหมกูมี obsidian 2อันถ้าเราจะขุด obsidian นี่ได้ต้องไอขวาน diamond เอ้ยไม่ใช่พี่
แอมเพชร ใช่
ฮะ
เพชร
diamond อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
ป่าเราลง dungeon เลยไหมไหวไหม
เอ้ย
ก็เฮียละ
เอ้ย
เรานอนก่อนนอนก่อนเงาเตียงมาไหมจี
กลับ ไม่
อ้าว
กลับหมู่บ้านสิ
พากูไปหมู่บ้านดิ ถ้าซอมบี้ที่มันอยู่บนบกเนี่ยแล้วมันลงน้ำมันจะกลายเป็นซอมบี้น้ำไหมจี
ใช่จะกลายเป็นซอมบี้น้ำ
อ๋อ มึงไม่โดน damage หรอเมื่อกี้
เฮ้ยเร็วๆสิเฮ้ยโดนนิดเดียว
กูเห็นมึงเดินไปชิวๆเลยนึกมองไม่เห็นนี่ มาแล้วไป let's go
ไอเอียน
โอ้ซอมบี้ เรา speedrun ใช่ไหมจี
ตรงตรง
เฮ้ย จีเฮ้ยจี เยอะมากจี
ตรงมาดิ มาดิ
เยอะมากเยอะมาก
กินอาหารกินอาหารกินอาหาร
เฮ้ยแต่กูไม่โดนเลยไม่โดนเลยกูโอ้ แมทริกอะ จีกูด้วยแม่
ไปไป
<laughs> ติดเต็มตัวมึงเลยจี
มามาเถอะ
โอ้เมื่อกี้มันอะไรกันเอาเช้าเลยเอาก็ไม่ใช่หิมะ
ได้เวลาเปลี่ยนทิศ
จีข้ามมาเลยจี
ถ้าอะไรดาบไม่มี
ไม่ต้องห่วงจีกูเอง ไปเลยจีกูเองนี่เป็นไงโหโห จีวิ่งจีวิ่ง เอาจริงดิเอาดิเอาดิเอาดิ เออลุมตี จี เออ creeper ไหมไม่เอาเดี๋ยวไม่เอา มึงไม่กลัวเหรอวะ มึงอาจจะเดินติดบล็อกแล้วก็ตายห่าไปเออโอ้โห
โดนก็ไม่มีประโยชน์เลย ถึงแล้วน่ะเห็นหมู่บ้าน
เอา
ให้เหมือง
เกือบตกลาวา
อยู่ข้างหน้าเนี่ยตรงไปเลย
อ่ะฮะได้ ไอ้กูมีธนูจีกูมีธนู โอ้ แม่นยำ เอาหมดแล้วทุกเอาได้แค่นี้เหรอ
อยู่ไหนวะหมู่บ้าน
เอา มึงพากูลงเหรอ แล้วของที่บ้านเราวะจี
ไม่ทางนี้ก็นู่น
เก็บไข่ไปปาใส่ซอมบี้ไหมเอ้ยนั่นไงเจอแล้วโอ้โห เก็บม้าไม่สักตัวไหมจีไว้เดินทาง
โอ้โห ไม่มีอานเลยดิ
เออมาทำไงวะจี
อานต้องหาครับไม่ได้
อ๋อเหรอ โอ้ นี่คือมึงรู้ของมาแล้วเหรอ
รูทไปบ้างแล้ว
โอ้โห น่องไก่ฟรี มันมีเครื่องทำยาด้วยอะจิกูขุดได้ไหมมันจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางไว้
โอ้ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้โอ้ขุดหมดเลยเจออะไรขุดหมดจีสุดยอดเอาเตียงไปด้วยนะ
Blacksmith หายอ่ะไม่มี blacksmith อ่ะ
เอาเตียงไปด้วย
อ่ะฮะเอามาเลย
โอเค โอ้โกเลมมาจีให้โกเลมในบ้านแล้วว่า
เลี้ยงกูเลมกันลึก
เออ ปกปักรักษาไง ใครมันเก็บดอกไม้ไว้ในหีบวะ คอลเลกชันเนอะ นี่คืออะไรอะบล็อก smooth stone เอาไว้ตกแต่งบ้าน เราจะทำบ้านอย่างนี้ไหมบ้านบนบ้านของ NPC อีกทีนึงอะ
ไม่ได้เราต้อง speedrun อ่ะ
โอ้ยแมวโหแมว โอ้โอ้วิ่งเร็วมากดูแฟลช โดนปลาหมึกงับตายนะ แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้ว โอ้แร่ ขุดเลยวันนี้ขุดขุดขุด เราลงเหมืองไหมจิเผื่อเจอ diamond เอาไหม
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ตัดไม้ก่อนมึงอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว craft อันนี้ก่อน craft torch มึงตี golem เหรอจิ
ก็จะฆ่าของ
เอา ให้กูช่วยไหมจิ
ไหวเออ
มันอึดเหรอ
มันตีแรงนะ
เฮ้ย มึงดู skill การวางบล็อกแล้วก็หนีเหมือนของกูแล้วจี เอา
ตีกูอะ
ตีฟรี
เอ้ยมันตีชาร์จนะชาร์จแล้วตีแรงกว่า
อ๋อโห ตายไปในพริบโอ้โห
เหล็ก
เฮ้ย iron ว้าว ไม่มีชั้นบนด้วย
ไปเหมืองกัน
ฮะไปไหนอะ เหมืองเอาจริงดิโอเคได้เราสร้างบ้านก่อนไหม
ไม้ก่อนเอาไม้ก่อน
เผื่อเราลงเหมืองแล้วดึกอะไรเงี้ยเอาของเสร็จแล้วก็กลับบ้านอ่ะ
ไม่
ไปหาทำเลสร้างบ้านก่อนดีกว่า เอาจริงดิลงเลยเหรอ
เออ
ได้มา
ตัวอะไรอ่ะ
เออไม่กลัวกูถามเฉย บ่อบาดาล เฮ้ยจีฟักทอง พัมกินน่ะ โอ้ยโอ้ยปิงปิงปิง
เอาก็ได้นะ นี่ถึงแล้ว
มัน เอาไปทำโกเลมไง มีกี่หัวเนี่ยทำโกเลมได้หลายตัวเลยนะจี ซอมบี้ติดไฟอ่ะ กลัวไรเดอร์ มาแล้วมาแล้วโอ้ อุ้ยเจอแร่เจอแร่ โอ้ยโห จีลงแบบระมัดระวัง เดี๋ยวผิดอัน โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกใจหมด โหถ้ากูขุดไปทางซ้ายมันลาวามันจะตกมาใส่กูปะวะ ลองเฮ้ยโอเค
ข้างขาวตาย
เอาพังแล้วอ่ะ
มันนานอ่ะมันไหลช้า
นี่กูมีไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปดิ เหล็ก
โอ้โหบีฮอป
โอ้ เราไม่ได้เอาเตาเผามาด้วยนะ
เออว่ะ
เตาเผาแร่เผาเหล็ก
หินกูมีไม่มีคุณหินไหม โอ้ย creeper จีไอ้เหี้ยตายจี
วิ่งมา วิ่งมาเลย
เกิดตรงไหนวะเนี่ยโหนี่เปิดคลิปเลย เฮ้ยไม่ต้องห่วงกูมีบ้านจีกูมีบ้าน
<laughs>
บ้านอยู่ไหนวะนี่ไงบ้าน ตอนนั้นกูเก็บของอะไรบ้างวะ โอ้โห ไม้อันเดียว
มันอ่ะ
โอ้ ตรงนี้จะมีลาวาตรงนี้ปะวะ มึงอุดลาวาแล้วใช่ไหมจิโอเคใช่เลย 100% โอ้โห โอ้ของพร้อมเดี๋ยวมันนี่มาของกูไม่เหรอจิ
<laughs>
เย้ยเอาแล้วของกูไปไหนวะกูเปิดหีบไม่ได้จี
แหลก
ไม่กูเปิดไม่ได้
เตา
โอ้ ดาบ ต้นคริสต์มาส โอ้ มากูพร้อมแล้วจิ โอ้โอ้โหโหโห โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอ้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  เดี๋ยว มีของมึงบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวกูเผาเนื้อแบบเผา อันนี้อะไรเนี่ย โอ้
มันกูมันเผา
โอ้ นี่มัน เลเหรอ โอเคเราจะผจญภัยในนี้ก่อนสักแป๊บใช่ไหมงั้นกูฝากของต้นคริสต์มาสไว้ในนี้นะมาพร้อมแล้ว อ๋อไปทางนู้นเหรอโอเค
ถ้าไม่มีอะไรแล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วจะขุดหินหาถ้ำใหม่ นี่หาย
โอ้ยเฮ้ยจีโอ้โหโหกูไม่อยู่แล้วจี มันคือคู่อาลีเว้ยจีโอ้โห200คิวเหรอ เอาไหม โอ้โหจีเฮ้ย โอ้เฮ้ย200คิว ตีแล้วติดพิษเหรอ โอ้โห โอ้ มึงฉลาดมากเลยจิโอ้สุดยอด กูยกนิ้วให้เลย
ไปดิ
เอากูอันนี้ก่อนจี เฮ้ยไม่โอ้ถ้าวางบล็อกแล้วมันจะโดน damage น้อยเหรอ
ใช่
โอ้
ไอ้เชี่ย
จี
เชี่ยข้างล่างเต็มเลยเก่ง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 
เจ จีแป๊บนึง จีแป๊บนึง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 แป๊บนึง
เก่งเก่ง
มาแล้วจีอ่ะ วิ่งมานะจี
อัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
อาจอยู่ วิ่งมานะจี
โอ้ตรงไหนวะเนี่ย
เสียใจด้วย จีกูจะตายแล้วเฮ้ยกูโอ้โห เฮ้ยหยุดเลยนะหยุด โอ้โหกูรอดกูรอด โอ้ ชี
หืม
กูรอดว่ะกูรอดว่ะโอ้กูเอาชีวิตรอดจี
เก็บของให้หน่อยเก็บของให้หน่อยของมีนิดเดียว
ไม่ไหวหรอกจีไม่ไหวหรอกมันเยอะมาก มึงต้องวิ่งมาช่วยกูจีตอนนี้กูกำลังทำทางอยู่นะ
วิ่งอยู่
มา นี่ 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 อือ โอ้โหสุดยอดทำไมกูได้ยินเสียงใกล้ๆวะ เสียงมันหลอนหูจังวะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ตอนนี้ pickaxe กูไม่มีแล้วอะ เนี่ยจีกลัวชีวิตรอดตรงนี้จี
เก่ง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 
เฮ้ย เอาไม่ทำอะไรเหรอ
น้องเป็นเพื่อนว่ะ
มันเอากูเปล่า มันเอากูจี เฮ้ยอะไรวะมันรักเหรอทำไมมันไม่เอาไง
น่าจะเล็งมึงไว้
มันมีเล้งด้วย creeper เวอร์ชันใหม่เหรอ เฮ้ยทำไมมันแปลกๆว่าบล็อกนี้อ๋อมีคนขุดอ๋อ เนี่ยเอ้ยโห Enderman warp มันเอากูมันเนี่ยกูไม่ได้มองหน้านะ เหมือนกูจะไม่เจอทะเลว่ะจิ
ผล500เนาะ
อ่าฮะ กูไม่เจอทะเลอะจิ
ล่องแก่ง
โอ้ยกู ping
ล่องแก่ง
กูจะตายแล้วจีกู
ไอ้เก่ง
ไอ้เชี่ยมึงต้องดูมุม ไอ้สัตว์เอ้ย มึงต้องดูมุมมองเว้ยจีจะอยู่กูวาไป
วันนี้พอแค่นี้
มันไม่ได้เว้ยแค่นี้ไม่ได้หรอกนะ มึงใจ part แรกจบแค่บ้านโง่ๆนี่เหรอ
ใช่แค่นี้
ไอ้เหี้ยนี่แล้วกูกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยว
ตัดจบแบบนี้แหละ ตัดจบแบบนี้แหละพอ
จีกูกดอะไรไม่ได้เลยเปิดกล่องนี้
ปิด
What the fuck สำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนตอนนี้หัวร้อนมากเลยของตกท่านผู้ชมลืมปรับของไม่ตกถ้าของไม่ตกมันโกงเกินไหม
ปรับแล้ว ปรับแล้วปรับแล้วผมไม่ตกแล้วตายเยอะเกิน
อ้าวเฮ้ย โอเคตอนนี้เราก็ได้บ้านโง่ๆมาอันหนึ่งนะเป็นบ้านเช่าในใต้ดินใต้หินใต้เนิน ใต้อะไรช่างมาเถอะสำหรับ part หน้านะท่านผู้ชมเราจะไปหาที่สร้างบ้านดีๆนะทำเลดีๆเลยแล้วก็สร้างบ้านแล้วเราก็จะสร้างประตูมิติไป
บ้านมันแล้ว
นรกนะ
นรก
โอเคสำหรับ
ตัดจบแค่นี้
part นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไป
เซฟ